พลังดาบโมคาลาบิก้า แซมบิด ขาดครึ่ง คนจิวะมินาซัง ผมโคนาตะนะครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Killing Floor คลิปที่2นะครับผม สุดยอดจริงๆครับที่ที่แล้วที่ผมเล่นไปนะครับรู้สึกว่าแม่งสนุกจัดๆวันนี้นะครับก็เลยกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งครับผม ไปเราไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า เกมโหมด Survival
That was the last one.
เอามาแล้ว วะ
Get to the indicated pod for resupply.
ลงไปไหนอะ
You were untouchable out there.
ต้องวิ่งไปหาเพื่อนๆโคตรไกลเลยซื้อของทันไหมเนี่ยในตัวมีอะไรบ้างอะตอนนี้โอ้ไม่มีของอะไรเลยวะ
I'm impressed.
โอ้40 วิ ทันไหมเนี่ย ทันผมมาแล้ววะ คนเรามาซื้อปืนครับ
Buy some armor.
เรามีตังค์อยู่ 1,000 วันนี้ผมจะใช้เป็นเหมือนเดิม
Need you alive and in one piece.
อันนี้เลยของดี โอ้กระสุนได้แค่นิด เดียว
Keep the area secure.
กระสุน ไปวะได้เวลาวะ ทำไมมันมีทางไปทางนู้นวะ ว่าไปทางไหนเนี่ยไปทางนี้ไงแล้วมึงวิ่งไปทางนั้นกันทำไมวะ มาวะ5 คน นี่มันตี้ ผมมาเป็นตี้แล้ววะ เฮ้ย โอ๊ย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 
Who is this mysterious mark?
โอ้โหสโลทำไมวะเนี่ย มันไม่ควรสโลนะ ไอ เออ ยิงมันยิงมันยิงมัน หุ่นยนต์วะ เราต้องอยู่ในวงสีม่วงนะครับทุกคน ผมเดาวะไม่รู้วะ ขอสักที ไหนวะมาทางนี้มาจากทางนี้ เหลือ64 ตัว ไอตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มาไอตัวใหญ่มันมา
Don't be fooled into thinking promotion's the be-all end-all, mate.
เลือดเรา200แล้ววะเลือดเยอะชิบ พร้อมเกาะอีก81
You with a dead eye.
กระสุนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากแล้วตัวไปเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโดน โดนยิงเรายิงโดนหัวครับมันจะสโลว์ เปลี่ยนกระสุน เล็งกับมืออาชีพนัดเดียวแตกนัดเดียวแตก นัดเดียวแตก
Load you bastard. Look.
บ้าเอ้ยมัน กัดผม
Right on the money.
ยิงแม่มเลย เหลืออีกหนึ่งตัว แค่ตัวเดียวเท่านั้นอยู่ไหนวะตัวเดียวเท่านั้น แค่ตัวเดียวเท่านั้น
It's time I got some cash back.
ไหน
Being poor is seriously shit.
I'm impressed.
สวยงาม ครับ
Your work was flawless.
กลับไป ขายครับผมขายอันนี้
I'm liking this whole no one dying thing.
ไม่เอา พัวด้วยไม่เอาเอาคาตาน่ามา เฮ้ยต้องเติมกระสุนกันดิ เอ้ากูขายทำไมเนี่ย กดผิดอีกแล้วกดไปขายอีกแล้ว ทุกคน แย่จริงๆว่ะ
Time's up.
เราจะพยายามเอาชีวิตรอดด้วยกระสุนทั้งหมดที่มี90นัด พร้อมกับคาตานะที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่ คาตานะ ได้เวลา
As they say.
ยามิมาโฮะ นะครับเบื่อ เอาหน่อยวะ ซามูไร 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 ยา
Out.
ซามูไร
Z.
ซามูไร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  ผมคือซามูไร กระบวนท่ารูปแบบที่หนึ่ง ตัดพาทุกสิ่งทุกอย่าง อีเชี่ยเพื่อนมึงยิงกูปะเนี่ย
Like hell!
ตัดผ่านทุกสิ่งทุกอย่างตัดผ่านทุกสิ่งทุกอย่างตัดผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ เติมเลือด ฉีดแบบเข้าเส้นซามูไรฟันหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดมากโหดมาก อีเชี่ย มาเลยโว้ย
Good as new. Cheers.
กระบวนท่าลับ ความเร็วเหนือแสง โอ้ สัตว์สขาดสิ้นสวัสดอะไรไม่รู้กูพูดมั่ว
Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up.
ไปวะ จัดไป มา ดูซิเราซื้ออะไรได้บ้าง
Oh, your armor's seen better days.
มี มีด ปิดใช่ไหมเฮ้ยเท่ว่ะเนี่ย
That's a hint, vous savez.
โคตรเจ๋งเลยว่ะทุกคน นะ ซื้ออันนี้มาแทน นี่เลยวะ นี่แหละ แบบเดิมไหมเนี่ยปืนเนี่ย
My M4,
ไม่ วะ
every penny.
Last chance. I have to power down the pod.
กระสุนเต็มยังอะ ปูน ออกไปฟูฟู คนเยอะชิบหายเนี่ยกี่คนมันเนี่ย
Pod's closed. Go make a difference.
153 ตัว
We feeling okay, people?
Wave incoming มันกำลังมาแล้วครับทุกคน นั่นไงมันมาแล้ว
How's everyone for ammo?
ว้าวสุดยอด ผมจะประหยัดกระสุนให้มากเท่าที่ทำได้นะครับ เราใช้คาตานะที่เราซื้อมา บุกเลยทุกคน มานี่ ตัดขาดทุกงวงเนี้ยว ว้าว ไปทางนู้นกันปะ ตัดขาดทุกสรรพสิ่งตัดขาดทุกสรรพสิ่ง ตัดขาดทุกสรรพสิ่ง ตัดขาดทุกสรรพสิ่งตัดขาดทุกสรรพสิ่ง ฟุบลบฟุบ ตัดขาดทุกสรรพสิ่ง ตัดขาดทุกสรรพสิ่งกูเป็นอะไรของกูวะเนี่ยปัญญาอ่อนชิบหาย ว้าว้า ว้า ฟันกลางหัว ฉีดยาเข้าเส้น โอ้ พอเติมยาแล้วก็ ฮึดขึ้นมาทันทีเติมยาแล้วก็ฮึด ตัดขาดอู้ ผมอยากใส่เดียวอะกับไอ้ตัวเนี้ยตัดขาดทุกสรรพสิ่ง โอ้โหขาดเลยทีเดียว พลังดาบโมคา ลาบิก้า แซมบิด ขาดครึ่ง อาราบิก้าแซมบิส อาราบิก้าแซมบิด คือท่าเดี๋ยวผมตั้งเองครับทุกคน ย่องอะไรวะแม่งเอ้ย อาราบิก้า แซมเอา
Perfect.
ไม่ perfect แล้วเหรอวะ
Let's get you restart.
ง่ายเกินไปไหมเนี่ย
You're a real survivor.
ไปดีกว่าวะทุกคน
Good for you.
อันนี้คือเราเนี่ยน่าเจ๋งดีว่ะ ขอหน่อยละกัน แบบขอแบบฟูลเลย ปืนอันนี้6 นัด66 นัดอันนี้อีก 30บวก
Break time's over. Get back to work.
ในไหมอีก 30
More Zeds inbound.
แล้วก็ดาบ
Well,
ของเรา
gumnuts come, you know.
สิ่งที่เรียกว่าเจ๋งสุดๆอะไรวะ ลงไปหามันเลยดิวะ โถ ไปกวนทำไม ตัดขาดทุกสรรพสิ่ง We are you know หลบแบบดิจิตอล We are you know coming man coming man coming man โอ้ไม่นะ สายตาฉัน
Check you all slicey dicey.
โดบยาแป๊บดูด ฟันตัดขาดทุกสรรพสิ่งมาดิวะไอสัตว์ อยากไฟกับไฟหัวตัดขาดทุกสรรพสิ่ง ไม่ขาดวะ บ้าเอ้ย ฟันหัวฟันหัว ฟันหัวแม่งแข็งวะแข็งวะ ไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้โหลูกซองอันนี้ก็มันนี่ก็มัน ขอฉีดก่อนเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Hang on, I'm the boss. Reloading.
สวย
Right on the money.
อุ้ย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  โอ้ เปิดพลังขั้นสูง
You're a natural.
หมดบ้าเลือดโดบยา ไม่ใช่ โดบยาแล้วผมบ้าครับ เราจะฟัน ไม่นะหนีก่อนจันฉันจะตายแล้ว โดบยาอะไรอีกไหมเนี่ย ฟันขาด หลบแบบดิจิตอล บวกเต็มท่าฟันฟัน ต้องวนครับต้องวนครับฟันต้องวนครับต้องวนฟันแล้วต้องวน สับหัวขาด
Good as new. Cheers.
เลือดเราเยอะมากตอนนี้197แล้วอะแต่เกาะเราหมด เหลือตัวเดียว
Spend freely.
ฟันมัน
About to get serious.
ไปต่อทุกคน
I'm impressed by your survival.
เวฟสุดท้ายวะ อันนี้ว่าเท่ชิบหายเลยคืออะไรวะ นี่ดีกว่านี่ดีกว่า มาโคตรเท่นะครับเป็นใบเลื่อยเป็นใบเลื่อย
Batman.
เป็นใบเลื่อยเฮ้ย
Ready to rip someone a new one.
ว้าว ยิงใบเลื่อยวะปืนยิงใบเลื่อย
Some Zeds.
ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห มันมาพร้อมกับอาวุธครบมือจริงๆ เหมือนเกมนี้จะใช้ซามูไรไม่ได้ครับต้องใช้ไอ้นี่แล้วครับผม อันนี้คือ ไปดิวะไปดิวะ ไปดิวะไปดิวะ ยิงไปเรื่อย ขอใส่แป๊บยิงไปเรื่อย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  จี ขอโทษครับ หยาบ ยิงแม่งมึงจะล่องหนไปไหนวะ ยิงมัน บ้าเอ้ยวิ่งเร็วตามมันไปทุกคน เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ต้องฆ่ามัน ยิงแม่ง อุ้ยอุ้ย มาดิวะ จีมัน จีมันเอาจีไม่ได้ไอ้เหี้ยลืมใส่ไปเรื่อยโอ้เจ็บจีตูดมันจีตูดมันจีตูดมัน
Watch out!
จีตูดอยากจีตูด จีตูด จีตูดไม่ได้ยิงมัน บ้าใส่ไปเรื่อย
Light them up!
สวยครับทุกคนจบ อย่างรวดเร็ว ขอโทษสำหรับคำหยาบนะครับถ้าใครไม่ชอบ นะครับโกเมนเนะนะครับผม แต่ถามว่าทำไมผมพูดแบบญี่ปุ่นนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอยากลองพูดดู ไม่มีความหมายพิเศษ ดูอะไรไม่รู้ มาแล้ววะ
First batch of Zeds heading your way.
1 2 3 3 คนเพียงเท่านั้น58ตัว
Get ready to Taking one in.
ใช้ปืนดีกว่า อุ้ย
You know me now, don't you?
มันมาแล้วเพื่อนๆ ต้องคุ้มกันหลังให้เพื่อน ผมจัดการทางนี้เองครับทุกคน ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเลยอะ
Damn it, Frosty, move!
บ้าเอ้ย
You've dented their numbers, but there are plenty left.
ไปทางนี้กันหมดหรอวะ ออกไปออกไปออกไป เราต้องหาเราต้องเปลี่ยนที่อยู่ ปืนหมดแล้ว ฟันแม่ง ไม่นะ
And the Bostinator takes round one!
ฟันไปฟันไปเราติดพวกครับหิวเลือดแป๊บ ดุฉีดยาแล้ว ฉีดยาแล้ว
When you're done, I can reopen the trader pod.
ฉีดยาแล้วมีพลัง
I'm burning up!
That was the last one.
ฉีดยาอีกทีนึง
Get to the indicated pod for resupply.
แบบเข้าเส้น ว้าว มีตังค์อยู่ 823 บาท
You lost some teammates back there. Try to look after each other.
Doesn't come any shinier.
เหลือเวลาเพียงแค่47วิเท่านั้น เราจะซื้ออะไรดีเพื่อไปต่อกรกับพวกมัน กระสุนไม่นะไม่เอา น้ำหนักอยู่ที่15ปืนกลเหรอวะ
Thanks.
คาตานะใช้ไม่ได้เห รอ
More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say.
<coughs> เปลี่ยนเอาอะไรเดี๋ยว Dragon Blade ผมว่าพวกมีดอะจำเป็นอยู่ คาตานะเหมือนเดิมครับผมจะเล่นสายคาตานะ
Last chance. I have to power down the pod.
<coughs> Berserker วะ
Let's keep our eyes open, all right?
เดี๋ยวขอเติมกระสุนสักนิดนึงได้กี่ลูกเนี่ย65นัด ได้ของอีกนิดนึงโอเค
Pod's closed.
<coughs> ฉีดยาแป๊บ
Go make a difference.
ก่อนจะทำอะไรก็ตาม แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยทิ้งกูไว้คนเดียวทำไม เอ้า ฮัลโหล ช่วยเสียงอะไรเนี่ย
Bleeding edge stuff, nice.
ว้าวมันมาแล้วนี่วะปิดประตู
Look alive, Zed's paying us a visit.
บ้าเอ้ยเพื่อนจะทิ้งกูไปทำไมวะ เข้าหลังแล้วเพื่อนฉันจะปกป้องเธอเอง สาวน้อย ออกไปจากสาวน้อย
Light 'em up!
วิชา ปานสายฟ้า
Beginning. Let's call that a warm-up.
พยัคคา ไม่เกี่ยวนะครับคน อะไรไม่รู้วะพูดไปทั่ว อย่า ออกมาดิวะขอ อยากเจอฉีดยาเข้าเส้น หมุนฟัน slow motion หน้าสวยมากไอ้หนู หมอฟันหมอฟันหมอฟันหมอฟังหมอฟัน ไม่มีอะไรเลยอย่าง นั้นเหรอ
Glad to see you made it through.
ไปครับทุก คน
Make for the pod and gear up.
ฉีดยา
<sighs> Don't mind if I do.
ปึ๊บ
You made the most money out there.
<coughs>
Excellent work.
มีอยู่500มันจนจังเลยวะ
Glad you made it back.
มีปืน ละ
Don't bleed on anything.
ใส่กระสุนแป๊บ โอเคเช็คพร้อม Stand your ground อยู่ในพื้นที่ของคุณ อุ้ย
Here they come, party.
ฟันอุ้ยขาดหมด วิชา มาดิวะ กัดจังหวะ
You know.
เป็นซามูไรที่ถูกขนานนาม
Time for some worky work.
KonataChenshin
Damn it, my ears!
ซามูไรที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศ
And the
นั่นก็คือเขานั่นเอง โคนาตะ ไอ้เหี้ย ยั่วเยียบกูมากเลยเนี่ย ทำไมมันมาหาให้กูวะ โดบยาแล้วหนีแป๊บ ล้อเล่นไหนหนู
Now sod off!
นักสู้เขาไม่เคยหนี ไม่มีนักสู้นะที่หันหลังให้ศัตรูอะ บ้าเอ้ย
Good work.
โดบยา
Area relatively secure.
แบบ ได้แล้ววะได้แล้ววะเนี่ย ไม่รู้อะเอามาก่อนอยากลองดูเหมือนกันดูเบามากอะ
Protect the area.
แต่ผมยังไม่ลองคลิกขวานะคลิกขวาอาจจะมีอะไรแบบ
Great team. Keep watching what I do, all right?
เพียวเงาะ ก็ได้ ไปไหนวะ บ้านนะไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ เราต้องอยู่นี้ไม่ใช่เหรอ เกิดการต่อสู้ตรงนั้น โคโรตะ ผู้ที่อยู่เหนือกัน ขอโดบยาแป๊บนึง
Don't mind if I do.
ซื้อน้ำยังไงอ่ะผมหิวน้ำอ้าว ไม่มีอะไรนี่วะออกไป เกิดอะไรขึ้น ใครน่ะ เคยอยู่ตรงนี้นะจะปกป้องเธอเอง
Smack you down! Smack you down!
ไม่เอ้ย ทุบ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  ทุบอะไรวะเนี่ยออกไป ออกไปอุ๊ยทับอู้โคตรแรงเลยไอ้เชี่ย มีไหม เข้ามาเลยไอ้หนู เข้ามาเลยไอ้หนูเข้ามาเลย ทุบทุบทุบพังหมดทุบพังหมด กูทุบพังหมด
You've nearly cleared this batch out. Nice work. We can reopen the trader pod soon.
กลับ ไปยืนกลับไป ยืน มันยังมีใครเข้ามายืนอะ หลบไปหนู โอ้โห ฉันช่วยเธอเองทุบแบบโอ้โห หนัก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  อือหือมึนเลย มึนยืนมึนยืนมึนทุบแล้วยืนมึน ทุบแล้วยืนมึน ทุบแล้วยืนมึน อุ้ยเออ ทุบแล้วยืนมึนทุบแล้วยืนมึน ทุบแม่ง อือหืออือหือ โดบยาแป๊บเฮ้ย
Area just secure.
อ้าวตายแล้วอ่ะ
But you squeaked a win.
มีดกรีด เฮ้ยอะไรเดี๋ยวเอานี้ดีกว่า เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยกด V มีแบบ กระทุ้งว่ะ กด C มอบ X Z V คือกระทุ้งไปข้างหน้า โอ้โหมีเชื่อมประตูไว้ด้วย เฮ้ยมาทำไมวะ โลกันโลกันกระแทก ซับ ตะบองฟาด โลกระแทกกระแทก เฮ้ยกระแทกกระแทก หูกระแทกเจอกระแทกอะไรแมงมุม กระแทกกระแทกอารมณ์ด้วยวะ <laughs> กระแทก
Numbers, but there are plenty left.
เฮ้ยไอ้หนูไปไหนวะ กระแทกโอ้โหแตกกูตัวแตก กระแทก กระแทกไอ้เชี่ยโคตรแรงอ่ะ กระแทกกระแทกตัวแตกกระแทก กระแทกกระแทก กระแทกแล้วล่วงเลยกระแทกกระแทกอันนี้เพื่อนกู ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเขียวขอโดบยาโดบยาแป๊บแล้วก็กระแทก ออกไป ออกไปกระแทกแล้วตัวแตก กระแทก ขอโดบยา ได้เวลาแล้วสิ ผมข้างของคุณตะ เปิดหมด บ้าพลัง กระแทกไอ้เวนนี่ โอ้โหปิวกระแทกปิวมีมึนมีมึน มีมึนกระแทกอีกทีนึงกระแทกอีกทีนึงมีมึนมีมึน ทุบทุบแม่งกระแทกกระแทกอีกทีนึงไอ้เวนนี่ โดบยา เปลี่ยนอาวุธแล้วก็กระแทกฟาดฟาดฟาดทุบแบบทุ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 บ อุ้ยเจ็บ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  ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ออกไป
Don't mind if I do.
โอเค ว่าผมควรรักษาตัวเองบ้างแล้วล่ะ
Acceptable.
โอ้โห
Decent work.
ได้ตังค์นิดเดียวเองอะพอเราไป เล่นอะไรก็ไม่รู้ไง
You're staying in one piece.
ไปไหนต่อมันเพื่อนทุกคนมันนิ่งอะ ผมหลุดแล้ววะ เฮ้ย ธรรมะกูหลุดวะเนี่ยมัน000นะ ผมว่าใช่ทุกคน ไม่จะหลุดนะครับ ดูดิเวลาศูนย์แล้วแต่ผมยังไม่ได้คนเดียวอะ ทำไมอะ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันหลุดนะครับยิงก็ เนี่ยเป็นอย่างนี้หรอก แล้วเพื่อนเราเป็นอะไรอ่ะ สองคนเลยอ่ะโอเค งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบายครับผม